สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการอ่านไพ่พลังงานประจำอาทิตย์นะคะ ก็คือช่วงของอาทิตย์นี้ก็จะเป็นวันที่ 10 มกราคมจนถึงวันที่ 16 มกราคมนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าในช่วงอาทิตย์นี้ไพ่มีคำแนะนำอะไรที่อยากให้เรารู้มีสารอะไรที่เราควรจะได้รับคำแนะนำและเอาไปปรับใช้เพื่อเป็นประโยชน์ กันของแต่ละคนเนาะอ่ะไพ่ที่1เปิดนะคะ ไพ่ทาโร่ใบแรกเป็นไพ่ Seven of Cups ค่ะ ต่อไปไพ่ใบที่2ค่ะ เป็นไพ่ Spaciousness นะคะ What do I no longer need? Help me God to release whatever people, places or things then my visual essence show me what will fill me with enthusiasm and joy แล้วก็เป็นไพ่ ใบที่3เป็นไพ่ Opening My Mind นะคะ สำหรับช่วงอาทิตย์นี้ค่ะหนึ่งมองว่า ตัวของคุณนะคะอาจจะเจอเรื่องราวมากมายที่มันสร้างความคิดความกังวลมากมายในหัวของเราอะ่ะมันเหมือนแบบ เราอาจจะมีทางเลือกที่เข้ามาให้เราต้องตัดสินใจ หรือแบบการมีตัวเลือกมากมากจนเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทำให้เราสับสนลังเลแล้วก็เราตัดสินใจไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะความรักอะค่ะไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่อะค่ะไพ่อยากให้คุณนะคะลองกลับมาถามตัวเองหน่อยในช่วงอาทิตย์นี้ว่าจริงๆแล้วอะคุณต้องการอะไรกันแน่ในเรื่องของความสัมพันธ์คุณอยากได้อะไร ในคำว่าความรักอะค่ะ ส่วนคนในเรื่องการงานนะคะให้ระวังเรื่องคนแบบ ให้ระวังเรื่องการที่เราอะเอาแต่คิดโปรเจกต์ต่างๆมากมายในหัวอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นน่ะแต่ว่าสุดท้ายอะเรามีความกลัวหรือว่าความไม่กล้าที่จะลงมือทำอะค่ะสิ่งเหล่านี้มันจะนำผลเสียมาให้เราในภายหลังการเงินให้ระวังการใช้เงินไปกับการเข้าสังคมแล้วก็ความงงๆของชีวิตนิดนึงอะค่ะงงๆแบบยังไงอะเช่น แบบบางคนแบบอยู่ๆก็ซื้อของเยอะอะแต่ทั้งๆที่เราไม่อยากได้มันเป็นการเหมือนเราซื้อของเพราะเราอาจจะแบบรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำแนะนำจากไพ่จะเป็นเรื่องของ การใช้เวลาไปกับผู้คนหรือว่ากิจกรรมที่มันสร้างความสนุกความกระตือรือร้นให้เราอ่ะมันจะช่วยให้ตัวเราไม่จมอยู่ความคิดของตัวเองมากจนเกินไปได้อะค่ะคนที่มีปัญหาคาราคาซังที่ตัวคุณเองอ่ะรู้สาเหตุแล้วก็คำตอบอยู่แล้วอ่ะอยากให้คุณกล้าที่จะเปิดใจแล้วก็เผชิญหน้ากับความจริงตรงหน้าค่ะเพราะว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ถึงแม้ตัวเราจะต้องเจอกับการสูญเสียก็ตามทีแต่อย่างน้อยอ่ะมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้และสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าต่อไปได้นะคะ ก็สารจากไพ่ก็ในช่วงอาทิตย์นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับทุกคนที่เข้ามาฟังกันขอให้เป็นอาทิตย์ที่ดีที่มีแรงมีพลังมีกำลังใจ กันทุกคนเลยนะคะบ๊ายบาย